สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมีข่าวเตือนภัยสำหรับนักเรียนนะคะ ที่เรียนออนไลน์แล้วอยู่บ้าน โดยไม่มีผู้ปกครองดูแลนะคะ ฝากเตือนภัยดูตามข่าวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสรุปข่าวนะคะ ข่าวจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ สลดสองเด็กหญิงอายุ สิบ ขวบชวนกันเล่นน้ำในคลองชลประทาน หลังเรียนออนไลน์ จมดับคู่ เผยทั้งคู่ว่ายน้ำไม่แข็ง บวกกับช่วงนี้ระดับน้ำเพิ่ม แถมไหลแรง ตำรวจฝากเตือนผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลาน สามอันดับแรกนะคะที่นักเรียนควรปฏิบัติเมื่อเจอคนจมน้ำนะคะ อย่ากระโดดลงไปช่วยนะคะ อ่ะอันดับแรกคือหนึ่งตะโกน นะตะโกนให้คนช่วยเหลือ เช่น ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนจมน้ำอ่ะตะโกนดังๆให้คนช่วยนะคะ อันต่อไปสองก็คือโยน อ่าโยนอะไรคะโยนสิ่งของที่ทำให้ลอยตัวได้ อ่าเช่น ขวดน้ำเปล่า หรือของ แห้งเช่นมะพร้าวแห้งอะไรอย่างเงี้ยหรือคิดอะไรไม่ออกก็รองเท้าฟองน้ำไว้ก่อนโยนลงไปนะคะเพื่อให้เขาได้เกาะตัวเพื่อให้ลอยได้นะคะ แกลลอนก็ได้ยิ่งดีเลยนะคะอ่าตะโกนโยนและสุดท้ายก็คือยื่นอ่ายื่นก็คือยื่นไม้ยาวๆหรือ ยื่นเชือกให้ก็ได้นะคะให้เขาได้จับขึ้นแล้วเราก็ดึงขึ้นมานะคะเราต้องมีสตินะคะอย่ากระโดดลงไปช่วยเนี่ยห้ามไว้เลยนะคะอย่ากระโดดลงไปช่วยเพราะอาจจะจมลงไปทั้งสองคนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านนะคะก็เวลาจะออกไปไหนมาไหนนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าออกไปไหนคนเดียวหรือจะไปไหนก็ต้องแจ้งผู้ปกครองให้ทราบอันนี้คุณครูก็ฝากเตือนนักเรียนไว้ด้วยนะคะ